สวัสดีครับพี่ๆ FC รถตู้ครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอรถตู้เกียร์ออโต้นะครับที่ราคา ถูกที่สุดนะครับในบริษัทเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทย 68 มีนบุรี คันนี้ครับเป็น Toyota Commuter 3.0 ปี 17.18 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ คันที่ เลขไมล์เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ราคาถูกที่สุดนะครับวันนี้ได้มีโอกาสมานำเสนอแล้วนะครับ วันนี้คันนี้นะครับรอขัดสีเช้านี้นะครับเก็บงานชิ้นเล็กเสร็จหมดแล้วนะครับฮถ6106 ก่อนไปชมกันนะครับผมรบกวนพี่ๆนะครับสละเวลา2นาทีนะครับกด Subscribe กดไลค์ให้ผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปเริ่มเลยนะครับกระจังหน้าแบบนี้นะครับจะเป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับเป็นปี 17.18 นะครับ โคมไฟหน้านะครับอันนี้เราก็ดูแลให้แล้วนะครับโคมไฟหน้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าใสๆใหม่ๆเลย เป็นไฟ multi-reflector นะครับแบบฮาโลเจนนะครับใสๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นจุดไฟสปอตไลท์นะครับหรือไฟตัดหมอกนะครับสำหรับวิ่งงานตอนกลางคืนตอนเช้ามืดนะครับมีตรงนี้ไว้นะครับก็ช่วยปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นี่ อันนี้ครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ4 สปีดนะครับ109แรงม้าเครื่องยนต์นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่คุ้นเคยกันดีนะครับบล็อกนี้นะครับของ commuter 3.0 D4D จะเป็นชุดเครื่องยนต์เดียวกับตัว Vigo Champ นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ทนทานมากๆนะครับอะไหล่ถูกทนทานมากๆแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ให้ดูผิวพรรณนะครับฝั่งขวาบ้างนะครับไฟก็ใสๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับโครเมียมเงาๆต้องบอกเลยว่าคันนี้ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัดสีนะครับสภาพดีสภาพใหม่มากๆที่สำคัญนะครับล้อเขานะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวล้อเนี่ยสมบูรณ์มากๆเลยสมบูรณ์กว่าคันไมล์น้อยบางคันอีกนะครับตรงนี้นะครับ พี่ๆจะได้เป็นแม็กอัลลอยนะครับ10แบบ16นิ้วน็อต6รูพร้อมดิสเบรกคู่หน้า คันนี้มาพร้อมกับยางแพงนะครับเป็นยางของ Bridgestone นะครับเป็นยาง Bridgestone เนี่ยผมเช็คปีก่อนเป็นยาง Bridgestone ปี21นะครับต้องบอกเลยว่าอันนี้ดูจากสายตานะครับเช็คจากสะพานยางนะครับเช็คจากสะพานยาง เหลือการใช้งานได้อีกเยอะเลยนะครับให้ดูตัวซุ้มล้อนะครับความสมบูรณ์ของยาง อาจจะมีรอยฝุ่นรอยอะไรบ้างนะครับเพราะว่าอันนี้คิวแรกนะครับเช้านี้คันนี้นะครับขัดสีคิวแรกนะครับเก็บงานเสร็จแล้วขัดสีเสร็จนะครับก็จะสวยใสใหม่พร้อมใช้ผมบอกราคาเลยดีกว่าครับคันนี้ เกียร์ออโต้ปี 17.18 นะครับเป็นรถหมอเก่านะครับเป็นรถของกรมอนามัยนะครับภายใต้กระทรวงสาธารณสุขคันนี้ไมล์เยอะที่สุดนะครับไมล์ 191,000 กิโลแต่ราคาเขาก็ถูกที่สุดเช่นกันนะครับราคาจะอยู่ที่ 789,000นะครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่ารถกรมอนามัย 17.18 เนี่ยเหลือแค่2คันนะครับเหลือคันไมล์ 140,000 กับ 190,000นะครับไมล์ 140,000 เนี่ยจะราคาสูงกว่าไมล์ 190,000 คือคันนี้ครับ 10,000 บาทนะครับคันนั้นจะ 799,000 คันนี้ 789,000 ระยะห่างที่ 50,000 กิโลพี่ๆลองชั่งใจคิดดูครับว่าคันไหนจะคุ้มกว่ากันนะครับ บางท่านก็บอกว่าคันนี้คุ้มครับบางท่านบอกว่าเพิ่ม 10,000 นะครับได้ไมล์ลดลง 50,000 เป็นไมล์แท้นะครับทุกคันเข้าศูนย์นะครับ เช็คประวัติได้ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับผมมีหน้าที่นำเสนอให้ดีที่สุดนะครับ ยังไงฝากคลิปผมไว้ด้วยนะครับฝากช่องผมไว้ด้วย นี่ครับให้ดูตรงซุ้มล้อนะครับต้องบอกเลยว่ารอยสันรอยคมนะครับ อยู่ครบๆเลยนะครับอันนี้ผมยืนห่างสักประมาณ 2-3 เมตรนะครับให้ดูผิวพรรณรอบคันนะครับกระจกเนี่ยครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ติดฟิล์มให้แล้วนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ ชอบที่เหมือนกับ กระจกนะครับประเทศไทยแดดแรงใช่ไหมครับคันนี้ก็ติดให้แล้วนะครับประมาณ80นะครับด้านหน้า60ตรงนี้ครับรอยกระจกเนี่ยเขาเหมือนกับเช็ดเอาไว้นะครับแต่ว่ารอขัดเช้านี้อีกทีนึง อย่างที่ผมพูดในหลายๆคลิปนะครับรถของกรมอนามัยนะครับข้อดีคือเขาไม่ได้จอดตากแดดตากฝนเยอะนะครับสังเกตจากตรงพวก สีดำๆนะครับของพวกขอบยางนะครับหรือพวกแผงจิ้งหรีดแล้วก็กระจกข้างนะครับดำสนิทนะครับบางรุ่นนะครับต้องบอกเลยว่า มันซีดนะครับเพราะมันน่าจะจอดตากแดดตากอะไรนะครับ นี่ให้ดูรอยสันรอยขอบนะครับของตัวรถ ด้านบนนะครับดูเงาเงานะครับแล้วก็ รอยพวกโค้งมนเนี่ยชัดเจนมากๆนะครับต้องรับประกันนะครับว่าของต้องบอกเลยว่ารับประกันนะครับของบริษัทเพชรยนต์นะครับทุกคัน ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอน นี่ล้อหลังนะครับก็ใสๆใหม่ๆแบบนี้เลย ให้ดูนะครับตรงด้านล่างซุ้มล้อนะครับของล้อหลัง นี่พวก part บาร์โค้ดอะไรเงี้ยครับอยู่ครบเลย รอยสันรอยขอบนะครับ ดีมากๆนะครับนี่ครับเสียงกังวานแบบนี้นะครับ เดิมแท้โรงงานอย่างแน่นอนนะครับ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็ใสๆใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวล้างนะครับก็สมบูรณ์แล้วนะครับคันนี้พร้อมล้อหมุนนะครับออกจากบริษัทแล้วเดี๋ยวล้างขัดสีเสร็จนะครับร่องรอยอะไรเราเก็บงานให้หมดแล้ว คันนี้นะครับเปิดด้านหลังมาดู ผมเช็คไฟก่อน ไฟอันนี้นะครับเป็นของไทโคอิโตะนะครับก็คือเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับถ้าไม่มีโลโก้ไทโคอิโตะนะครับเป็นโล่งๆเนี่ยมันก็จะเป็นไฟแท้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นไฟแท้ศูนย์นะครับจะไม่เหมือนกันแท้ศูนย์กับแท้โรงงานครับจะแตกต่างกันผมดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นโลโก้ไทโคอิโตะนะครับโรงงานอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่ครับให้ดูด้านท้ายนะครับดูก่อนเลยคือตรงนี้นะครับ แนวซีลอยู่ครบนะครับซีลซิลิโคนอยู่ครบครับเรียงตัวกันสวยเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวกันสวยเลย เห็นยากสักนิดนึงครับมันเป็นสีขาว นี่ให้ดูนะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวกันสวยแบบนี้เลยนะครับซีลซิลิโคนเป็นแนวแบบนี้ ด้านบนนะครับ ด้านบนนี่เม็ดอาร์คตรงขอบนี้สำคัญนะครับ ไม่มีรอยทำสีใหม่นะครับ ไม่มีรอยแก้แต่ที่สำคัญตรงนี้นะครับ น็อตยึดฝากระโปรงท้ายนะครับ ไม่มีรอยที่เรียกว่าไขเลยนะครับ ไม่มีรอยไขเลยสมบูรณ์มากๆคันนี้ไมล์190,000นะครับ อาจจะดูเยอะ แต่ต้องบอกเลยว่าความสมบูรณ์เนี่ยไม่แพ้คันอื่นนะครับ ไม่แพ้คันไมล์50,000เลยนะครับเผลอๆเนี่ย คันไมล์50,000มันมีทำข้างบนใช่ไหมครับ ตรงหลังคามันมีรอยบุบ ขอบหลังคามีรอยบุบนิดนึงนะครับ ถ้าไปดูคลิปเก่านะครับ แต่มันได้ไมล์น้อยไมล์ประมาณสัก45,000แต่คันนี้ครับ ไมล์190,000แต่ ความเดิมเนี่ยเดิมกว่านะครับ คนขับเขาฝีมือนะครับ ต้องบอกเลยคันนี้ มาให้ดูด้านล่างกันบ้างนะครับ ตรง รอยเม็ดอาร์คนะครับ ด้านขอบตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าสมบูรณ์ท้ายเดิมแน่นอนนะครับ ท้ายเดิมแน่นอนคันนี้นะครับรถสเปคหมอนะครับ ก็จะมีถังดับเพลิงให้นะครับ มีค้อนให้ มีถังดับเพลิงให้แบบนี้นะครับ มีค้อนให้ด้านบนนะครับสำหรับช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉินนะครับ ด้านข้างก็จะปุมาให้แล้วนะครับบุเป็นหนังเทียมแบบนี้มาให้แล้วนะครับ แต่ว่าด้านบนนะครับจะเป็นเดิมๆครับ เป็นกำมะหยี่เดิมๆแบบนี้ ครับเบาะด้านหลังนะครับ ได้ความอเนกประสงค์ พับได้นะครับ แบบ feel แบบ Fortuner อะไรเงี้ยครับ ก็จะพับได้เวลาเราจะใส่ของนะครับเราก็พับเบาะขึ้นนะครับอเนกประสงค์มากๆ ส่วนด้านในนะครับ ก็จะเป็นเบาะ VIP ใหญ่นะครับ3แถว 9 ที่นั่งนะครับ VIP ใหญ่แบบนุ่มนะครับ ด้านหลังมีที่ทานข้าวได้นะครับ ออกมาปุ๊บก็จะมีที่วางแก้วนะครับ กับเป็นถาดนะครับ เล็กๆ วางแซนด์วิชวางแก้วได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้แบบนี้นะครับ ใส่ของได้ ต้องบอกเลยว่าสภาพดีมากนะครับ รถประมาณ 4 ปีกว่าๆนะครับ รถประมาณ 4 ปีกว่าๆวิ่ง190,000นะครับ เฉลี่ยเนี่ยเขาจะวิ่งอยู่ประมาณสักปีละ 30,000 กว่ากิโลนะครับ เฉลี่ยต่อเดือนก็ 3,000 กว่านะครับ ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ 3,000 ปลายๆวันละ100กว่าโลครับ เฉลี่ยง่ายๆคันนี้ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับถูกใจนะครับ Toyota Commuter นะครับ 3.0 นะครับรถหน่วยงานแท้ เข้าเช็คประวัตินะครับ ทุกๆ 10,000 กิโลนะครับ ทุกคันนะครับ เปลี่ยน part ของแท้จากศูนย์นะครับ ติดต่อผมได้ 065 951 3374 นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับ ผมพาไปดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดนะครับ ผมเห็นใจลูกค้านะครับ บางทีผ่อนเนี่ยเจอดอกเบี้ยโหดๆนะครับ จากเต็นท์อื่นนะครับ จากร้านอื่นเนี่ย 7-8%นะครับ ต้องบอกเลยว่าผมอะ ทำมาแล้วนะครับ เป็นตัวนี่เลยครับ Commuter 17.18 นะครับของ ท่านหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดนครนายกนะครับ ท่านสจนะครับ ท่านหนึ่ง ก็ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ มาวันรับรถเนี่ยจ่ายแค่ค่าประกันรถนะครับ แค่นั้นนะครับ แล้วก็ค่าโอนนะครับ 5,000 บาทนะครับ ก็รับรถไปจัดเต็มนะครับคันนั้นไมล์90,000นะครับ801,000ไม่ใช้เงินดาวน์สักบาทนะครับแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 2.79% นะครับ 60 เดือนนะครับหรือ 5 ปีนั่นเองนะครับ ผมพาทำมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในดีกว่าครับ มาด้านคนขับกันก่อน นี่ครับ ด้านในนะครับ ก็ดำสนิทแบบนี้เลยนะครับ นี่เบาะหนังนะครับ สีเทาอ่อนด้านในสภาพเดิมดีนะครับ คันนี้นะครับก็จะมีติดกล้องหน้ากล้องหลังให้แล้วนะครับ จอนะครับจะเป็นจอ Android นี่ให้ดูไมล์นะครับ ไมล์แท้นะครับ 191,000 กิโลนะครับ 191,000 กิโล มีกระจกพับข้างไฟฟ้าให้แล้วนะครับ กระจกพับข้างไฟฟ้าให้แล้ว นี่ผมสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่โอ้อันนี้ได้เครื่องเสียงของ Boswit นะครับ เป็นจอที่ แต่ละอันนะครับ ก็จะจอไม่เหมือนกัน อันนี้ได้ของ Boswit นะครับ ถือว่าดีเลยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ที่ห้องโดยสารกันนี่กระจกดำสนิทแบบที่บอกนะครับแผงจิ้งหรีดดำสนิทคันนี้นะครับ คนขับเขาฝีมือนะครับ มาเยอะหน่อยนะครับ แต่ฝีมือจริงๆ ขับดีครับคันนี้ เปิดมาดูด้านในนะครับ อุปกรณ์เครื่องมืออะไรอยู่ครบนะครับ มีเก๊ะให้นะครับ มีเป็นเหมือนกับด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่รอยเม็ดอาร์นะครับ ตรงขอบตรงสันนี่อยู่ครบเลย สติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานก็อยู่ครบ ดึงนี้ให้ดูดีกว่า นี่รอยเม็ดอาร์คนะครับ ต้องบอกเลยว่า เรียงตัวกันสวยนะครับ ไม่มีทำไม่มีโป๊แน่นอนนะครับ มีรอยเลอะๆฝุ่นๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวล้างเสร็จก็สวยใสใหม่นะครับ นี่ตรงนี้สวยน่าใช้นะครับ ให้ดูขอบนี้นะครับ ขอบตรงนี้สีเดิมนะครับ ไม่เคยแกะนะครับน็อตประตู เดิมๆจริง ๆ ครับคันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับ ที่เบอร์ 065 951 3374 ผมจะส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็พี่ๆที่จองเข้ามาเนี่ยต้องบอกเลยว่า ผมนะครับ ก่อนมารับรถเนี่ย ผมถ่ายให้ดูนะครับ ทุกซอกทุกมุมจริง ๆ นะครับ อันนี้เป็นคลิปนะครับ เรื่องของเวลาที่มันจำกัดนะครับ ก็จะถ่ายเฉพาะส่วนสำคัญคลิปนี้นี่ถือว่ายาวกว่าคลิปอื่นแล้วนะครับ นี่ครับเบาะ VIP นะครับ ด้านหน้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าจะเป็นเบาะ captain seat นะครับ VIP ใหญ่นั่งสบายมีที่วางแขน4อันเลยนะครับ แล้วก็เก้าอี้ละ2ตัวนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะมีที่วางแขน ที่นั่งละ1นะครับ นี่จะต้องมีเว้นที่ทางเดินนะครับ ก็เลยวางแขนเยอะไม่ได้นะครับ อันนี้ จะเป็นเบาะคู่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเบาะเดี่ยว ม่านนะครับ ม่านมีให้ทุกบานนะครับสำหรับกระจก ด้านหลังนะครับ ที่บอกไปกระจกเป็นเบาะแบบพับนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ใช้งานง่าย ๆ นะครับอเนกประสงค์ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยน่าใช้มากๆนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจนะครับรถตู้ Toyota Commuter 3.0 D4D เกียร์ออโต้นะครับ เอาไปทำรถบ้านเนี่ย ผมบอกเลยว่าเหมาะนะครับ เดือนที่แล้วนะครับผู้ชมช่องผมนะครับ มาซื้อ Toyota Commuter เกียร์ออโต้นะครับ ไปทำรถบ้านนะครับ เฉพาะเกียร์ออโต้นะครับ ประมาณ 5 คันนะครับ ที่ผมขายไปนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ เทรนกำลังมานะครับ ของมันต้องมีนะครับ camper van นะครับ ก็ถ้าเอารถเก่าหน่อยมันก็ใช้ได้แป๊บเดียวใช่ไหมครับ แต่ว่าเอาอันเนี้ยครับ ผมว่าใช้ได้นานนะครับ อยู่กับเรานานเลย ปี 17.18 เนี่ย ขับได้อีกเป็น 10 ปีนะครับ ดีกว่าแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยนะครับแอร์แบ็กอะไรเงี้ยเขามีให้หมดนะครับ จะทำรถบ้านทั้งทีนะครับ ไปเที่ยวทั้งทีนะครับ ความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับแรกๆนะครับ อันดับต้นๆนะครับ ผมเลยแนะนำคันนี้นะครับ Toyota Commuter 3.0 D4D ปี 17.18 นะครับล็อตของกรมอนามัย ภายใต้กระทรวงสาธารณสุขนะครับ เบาะ VIP ให้แล้วนะครับอเนกประสงค์ให้แล้วนะครับ ไม่อยากให้พลาดนะครับคันนี้นะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามันเหลือแค่ 3 คันนะครับรถตู้เกียร์ออโต้เนี่ยเหลือแค่ 3 คันสีขาวทั้งหมด 17.18 2 คันนะครับ ราคา 789,000 คือคันนี้ แล้วอีก 1 คันราคา 799,000 ไมล์140,000และอีก 1 คันสเปคเดียวกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นปี 18 แท้ เลขไมล์112,000 กิโลนะครับ คันนั้นจะ 819,000 หมดแล้วหมดเลยนะครับ เหลือแค่ 3 คันเอง สนใจนะครับ แอดไลน์เข้ามาโทรเข้ามานะครับ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้ พาไปดอกเบี้ยถูกๆ ให้พี่ๆได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ รถตู้เกียร์ออโต้นะครับ สวยๆเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
Open your